GURY เอาดีๆ มาโพสต์คลิปเก็บเลมอนเลยจะ spoil เพลงใหม่เอาดีๆ <laughs> ไอเราก็ดูเพลินๆ พอเพลินสักพัก ก็จะงงๆว่า เอ๊ะ ปกติน้องลิซ่าของเราเนี่ย จะไม่ทำอะไรอย่างงี้ <laughs> จะไม่มาทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไอ้มาทำน้ำมะนาว น้ำเลมอนเนี่ย มันยังไงหืมหืมยังไง เนี่ยมันมีเครื่องหมายรูปปากกับลิปสติกสีแดงกับรูปตัวโน้ตอะสิ เออ มันคือยังไงอ่ะอืมมี something like that หรือเปล่า แต่เนยว่าใช่อ่ะ เนยว่าเพลงใหม่แน่ๆเลยเป็นเกี่ยวกับเมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลยอ่ะ อืม ใช่หรือเปล่า คนอย่าโฟกัสผิดนะ โฟกัสแก้วกันใช่ไหม <laughs> คนไปโฟกัสแก้วราบูบูใช่ไหม แล้วคนนี้เขาจับอะไรไม่ได้ด้วย จับแล้วทำไมโซเอาของแพงขึ้น จับอะไรก็ป่วนอันนั้นนะคนเนี้ย อย่าได้จับของอะไร เพื่อนรีคิดเห็นกันยังไงพิมพ์กันมาได้ แต่สำหรับน้องเนยนั้น เพลงใหม่สัวๆนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม คอนเสิร์ตอะสิ Global Citizen อะสิ
Global Citizen, please welcome to the stage.
Are we feeling good out there? Find light in the beautiful sea. I choose to be happy. Wanna know what it's like? Yeah. Yeah.
จริงๆอะคนที่ขึ้นเวทีนี้ได้อะเขาต้องมีอัลบั้มนะ เพราะมันต้องมีหลายเพลงอยู่นะ ลองไปดูละประวัติเก่าๆที่แบบศิลปินเคยขึ้นน่ะ เขาก็ต้องมีเป็นแบบสี่ห้าหกเพลงอัพอะที่จะต้องร้องบนเวทีอะเออยังไงหรือลิซ่าเป็นแบบมาไม่กี่เพลง เพลง Rockstar เพลง Money เพลง New Woman แค่สามเพลงหรอ lalisa ไปอีกหนึ่งเพลงเป็นสี่เพลงหรอ มันไม่พอหรือเปล่า ลิซ่าต้องลงเพิ่มอีกหรือเปล่า <laughs> แต่ที่แน่ๆเนยว่าใช่ เพราะว่าลิซ่าไม่ไม่ไม่น่าจะมาทำคอนเทนต์เปล่าๆ โดยไม่มีอะไรสอดแทรกเนาะอิโมจิมันน่าสงสัยพิศวงอืมแต่ถ้านอกเหนือจากไม่มีเพลงหรือไม่มีอะไรใหม่นะ เพลินมากเลยอ่ะโอ้ so cute so cute น่ารักเวอร์เห็นแล้วอยากกินมะนาวนี้เลยอะมะนาวโซดาเลยอะโอ้โอ้ดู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 เต้นเต้น มาโยก มาโยกมาย้าย ดูทรงแล้วไม่ไม่ทำทุกวันแน่ๆ <laughs> ดูทรงแล้วไม่ได้ทำทุกวันแน่ๆ อัดคลิปแน่ๆ เฉยๆ แน่ๆ นะ จับโป๊ะได้ละหนึ่ง คิดเห็นกันยังไงพิมพ์มาได้ แล้วขอบคุณนะคนละ เอ้ยคนไม่ใช่คนไลค์คนติดตามถึงหนึ่งร้อย sub แล้วอ้าว ขอบคุณมากน้ำตาไหล ตอนแรกคิดว่าจะทำคลิป แล้วก็คิดว่าไม่มีคนดูเราแน่เลยเราจะหมดกำลังใจแน่เลยแบบทำประมาณตอนนี้ทำมาไปประมาณห้าคลิปแล้วมีแบบ โอ้คนติดตามถึงร้อยคนก็ดีใจมากแล้วขอบคุณมากๆขอบคุณที่ชอบคลิปขอบคุณที่คอมเมนต์ขอบคุณทุกอย่างเลยนะครับขอบคุณครับใครที่กดติดตามก็ขอบคุณมากนะใครกดไลค์ก็ love เลยคอมเมนต์ก็รักเข้าไปอีกฝากด้วยนะเดี๋ยวจะมาลงแบบจอยๆจึ้งๆกันเลยว่าลิซ่าไปทำอะไรกันบ้างนะจ๊ะบ๊ายบาย มีอีกเรื่องเรื่องที่ สมาคมหัวใจของสหรัฐอเมริกาได้ยืนยันแล้วว่าเพลง Rockstar นั้นมีจังหวะดนตรีเทียบเท่ากับจังหวะการปั๊มหัวใจ ซี พี อาร์ เลยให้เพลงนี้เป็นตัวแทนของการปั๊ม ซี พี อาร์ จ้ะ เอาให้แน่ใช่ไหม เอาใช่แม่ให้แน่ใช่ไหมว่าแบบจะให้ปั๊มขึ้นมาเต้นหรือให้ปั๊มยังไงเออ <laughs> เลือกเพลงได้จึงเกิน โอ้โห <laughs> เห็นแล้วอยากโดนปั๊มหัวใจเลยอ่ะเออ เฮ้ยเกิน